อ้าวเปรมไปไหน
ฮะใครนี่
แอน
ฮะแอนไปส่งหน่อย
ไปไหน ส่งที่ไหน
อยู่ตึกเฮดยู ชั้น 6
ชั้น6เหรอเปรมเรียนอะไรปาเราไปส่ง
อ่า ไปไป
บันไดนะยกขาขึ้น ยกขาขึ้น ยกขาขึ้นพอละเดิน บันไดเลย สวัสดีเปรมรอนานไหม
ฮะ งาน
ปังไปเรียน
ไปไป
ระวังนะ
ฮัลโหล ฮัลโหล แอนแอนแอนอยู่ไหนนี่ เอ้า แอนไม่มีเรียนเหรอ ครับครับ ครับไม่เป็นไรครับ ครับครับขอบคุณครับแค่นี้แหละ ครับผม
เอ้า ชื่ออะไรอ่ะ
ฮะ พี่เปรม แอน
พวงอ้าว เปรมทำไมไม่นั่งอยู่คนเดียวล่ะ
รอเพื่อนอยู่เพื่อนไม่ว่าง
หรอแล้วจะไปเรียนยังไง
ก็ เดี๋ยว เดี๋ยวโทรถามเพื่อน
ก็ถามเพื่อนเอ้า
ได้ไปส่งแล้วได้ไหม
ไปส่งเอาแล้วไม้เท้าขาวเปรมล่ะเปรมไม่มีไม้เท้าขาวหรอ
ไม่ขาวคืออะไร
ไม้เท้าขาวคือเพื่อนที่รู้ใจเพื่อนที่แท้จริงของคนตาบอดเป็นอุปกรณ์ที่จะช่วยให้คนตาบอดไปไหนมาไหนได้ด้วยตัวเอง ประโยชน์ของไม้เท้าขาวก็คือเป็นข้อบ่งชี้ว่าผู้ที่ใช้ไม้เท้าขาวนั้นเป็นบุคคลตาบอด และทำให้เวลาที่คนตาบอดจะไปไหนมาไหนทำให้รู้ว่า มีสิ่งกีดขวางอยู่หรือไม่และมีหลุมบ่ออยู่ข้างหน้าหรือเปล่าและที่สำคัญก็คือทำให้รู้ถึงลักษณะพื้นผิวที่คนตาบอดกำลังเดินอยู่ สำหรับคนที่มีญาติหรือว่าคนใกล้เคียงเป็นบุคคลตาบอดนะคะสามารถขอใช้ไม้เท้าขาวได้ที่สมาคมคนพิการแห่งประเทศไทยและโรงพยาบาลศูนย์ทั่วประเทศที่สำคัญต้องจดทะเบียนคนพิการก่อนนะคะ
โลกมีเรื่องราวเรียงราย เก็บงำความหมายซ่อนอยู่ ไม่ออกไปค้นไม่ออกไปดูยิ่งไม่รู้ใหญ่ หากคนมันเคยรู้จัก หากมองหน้าไม่รู้ใจ หากสิ่งที่เห็นไม่เป็นอย่างคิดมากมาย ก็เลยต้องหา ทาง ตามไปเจอไปดูคุยกันให้รู้ให้ลึกกว่าที่เห็น อยากเย็นจึงยอมดิ้นรนคนคนคน